ท่านผู้มีเกียรติครับปรบมือดังๆต้อนรับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีกับการแสดงชุด ฮีต 12
ขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการระดาภาแสวงทรัพย์พร้อมทั้งท่านผู้บริหารท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ ขอบคุณผู้ฝึกสอนนักเรียนอาชีวศึกษาและที่สำคัญ
อีสานนั้นมีของดีบุญประเพณีฮีต 12 ของเฮาเชิญมาฟังคำเว้าผมสิเล่าความเก่าข่าวหลังเดือนอ้ายบุญเข้ากรรมพระสงฆ์นำทำแต่ความดีจิตใจให้ไร้ราคีบ่ได้มีกิเลสตัณหา
ขอกราบขอบคุณพระราชธรรมสุธีเจ้าวาดวัดศรีอุบลรัตนาราม
เดือนยี่เป็นบุญปุณลานสุขสำราญอีสานบ้านเฮามาเด้อมาเอาขวัญเข้าพระคุณเจ้าสิได้ให้พรเดือนสามเป็นบุญข้าวจีแซ่บอีหลีเป็นตาอ่อนซ้อนตอนเช้าให้เฝ้าตื่นนอนเตรียมสัมภาระถวายพระกับเณรพี่น้องมากินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทฟังเทศ 13 กันเพิ่นว่าสิได้ขึ้นสวรรค์เป็นของกับนั้นเดือนสี่นั้นนา
กรุณาสำรวมด้วยนะคะ ขบวนพระค่ะ พระจริงๆนะคะ สาธุค่ะ
เดือนห้ามาสาดน้ำกันเชื่อมสัมพันธ์สงกรานต์บ้านเอาถวายน้ำพระพุทธเจ้า
เอาขอเสียงดังๆหน่อยเร็ ว
มากราบเท้าผู้มีพระคุณ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ ทำถึงอีกแล้วทำถึงอีกแล
โอฮะโอ ฮะโอฮะโอ
้ ว
บุญเดือนหกคือบุญบังไฟ
อันนี้เป็นปูนปั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ท่านเห็นผ่านหน้าท่านไปนี่คือปูนปั้นค่ะ
ผาแดงนางไอมีแต่คนสวยโก
เป็นรูปปั้นที่ดีต้องไม่กลัวตกนะครับ
บ้านเพิ่นบ้านโตเซ็งกองม้วนมวน
อย่าหวั่นไหวค่ะ
ส่วนกันมาเอาบุญเดือนนี้
เอาขอเสียงดังๆให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีหน่อยเร็ว
บังไฟใหญ่เอื้นบังไฟแสน
ทำถึงอีกแล้ว
ปูนปั้นไม่ต้องง่วงนะคะ
ใหญ่10 แสนเอื้นบังไฟลา
โอ้โห ข้างหลังผมบอกพระขาวมาก
พี่น้องมวลมานละมาเอาบุญญา
ปูนปั้นค่ะลูก
มาแห่บังไฟเพื่อเป็นพุทธบูชา
โอ้โหครับ โอ้ยอมในไอเดียครับ ขอบคุณผู้ฝึกสอนครับนายที่วัดวงอุทุม นางสาวชัชดาสิทธิโสม และก็นายอนุชิตวันโทครับ
เดือน 7 ไหลเสทุกอย่างสัมหชลางเสนียดจัน
สำหรับนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีที่มาทำการแสดงจำนวนทั้งหมด
รายเดือน 8เข้าพรรษาด้วยใจ
60 คนด้วยกันนะฮะ
ค่ะขอขอบคุณเจ้าของผลงาน 22 ของดีอีสาน
ศึกษาวินัยร่วมใจประพฤติธรรม เดือน
พระครูธรรมาพิสมัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศูนย์บริการวิชาการ
9 ข้าวประดับดินร่วมรักษาศีลร่วมกันกินทานหัวใจสิได้เบิกบาน
มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน
มาทำทานให้ผู้วายชน
ขอขอบคุณนักร้องนะคะคุณธีรวัฒน์เวนุวันค่ะ
เดือน 10เอิ้นบุญข้าวสากญาติไผตกยากมาเด้อมารับเอาโมทนานำกันเด้อเจ้าพี่น้องของเฮาสิได้ส่วนบุญเดือน 11 ละบุญออกพรรษา
ขอบคุณเป็นพิเศษครับ ขอกราบขอบคุณในความเมตตาของ พระราชธรรมสุธีเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนาราม
ปวารณาสิ้นประวัติศาสตร์การจุดประทีปยิ่งใหญ่
ที่ท่านเมตตาอนุเคราะห์อุปกรณ์การแสดงครั้งนี้
ตะการพวกเฮาชาวบ้านร่วมกันเวียนเทียน
ขอบคุณนางสาวเพ็ญใจชัยวงศ์อดีตรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
เดือน 12 กองบุญกฐิน ทั่วทุกถิ่น
ธนาคารออมสินภาค
อีสานบ้านเฮาถวายผ้าแด่พระคุณเจ้าสิได้เข้าสู่ประต
12 ครูเหมิงจาเมะคะและทีมงาน ห้องเสื้อบายบุญวงศ์
ูนิพพา
ร้านใบหมอนเมคอัพครับ
น
และนี่คือขบวนราศีทั้ง 12 ราศีนะคะ ขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ททท.สุนีแกลน
อีสานนี่มีดีอยู่หลายอย่างไผว่าเมืองอีสานห่างทางนี้ให้ซื่นสม
Amazing Thailand ด้วยนะครับ
ผมมาเอาหีดเก่าของอีสานวัฒนธรรมโบราณ
Amazing Thailand นะคะ
เป็น 12 ราศีแบบเรืองแสงด้วยนะครับ
ให้สืบสา น
ใช่แล้วค่ะท่านสามารถที่จะไปกราบไหว้นะคะ
นอเอาไว้
เพราะว่าจะได้เพิ่มสายมูอีกนะคะ
โอ้วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีทำถึงทุกปี ปีนี้ทำถึงกว่าเดิมครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ